คอนเสิร์ตทางคนโก้ก็สนุกมากนะทุกคนก็มีพร้อมมาแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมีครบ สนุกเหมือนกันด้วยมันเป็นเวทีใหญ่ด้วยค่ะ มันออกทีวีด้วยไหมมันน่าจะเป็นการบันทึกเทปอะค่ะ คือมันดูสนุกมากอะทุกคน ดูสนุกจริงๆ พี่เสียงกรี๊ดเสียงอะไรแต่ก็แบบ คือต้องทำใจนะทุกคนจะได้ยินเสียงน้องน้อยมากด้วยคนไลฟ์ให้ดูอะน่าจะอยู่ใกล้ลำโพงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง แต่ก็ทำไม่ได้รักเขาค่ะก็ดูสิคะขนาดดูรูปเฉยๆยังดูเลยอันนี้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวเสียงไม่ค่อย อะไรเท่าไหร่ก็ดูเหอะชอบไงใครไม่ชอบหรือใครทนดูไม่ได้ก็ไม่ว่ากันค่ะ บุ๋มก็ลงดูของบุ๋มไง ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถ้าใครชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะแต่บุ๋มชอบไง <laughs> ประเด็นคนลงชอบไม่รู้อะทั้งนุกทั้งปาย ชอบเขาถ้าไม่ชอบก็คงไม่ลง ก็ลงไว้ดูอะไรอย่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตฉันบ้าค่ะบ้านักร้องบ้าติดตามสองเด็กสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดูเขาเต้นสิสนุกมาก
เสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยจ้า
เสียงหายไปไหนได้ยินข่าวว่าร้องเพลงเดียวไม่ใช่เหรอพี่พันธุ์
หายข้างหลังเมื่อกี้ คุณน่ารักมากเลยแล้วก็
ขอบคุณครับพี่พันธุ์ขอบคุณครับ
FC คุณน่ารักมากนี่ทุกคนที่ออกมา
ครับ
รู้แล้วทำไมทีมที่รักโอ้โหนี่เลยเอาส่งเสียงสักครั้งครับมาเสียง ฝากผลงานหน่อยรายการของเราก็คือเพชรกับเพชร
ใช่ฮะ
สามสีนะคุณอยู่ทีมใครนะ
เอาผมอยู่ทีมโค้ชเบิ้ล
พี่เบิ้ล เป็นไงโค้ชคนนี้
ก็
เชื่อถือได้
เอาพูดหน้ากล้องเนาะ
ทุกคน
เขาเป็นคนเป็นคนให้กำลังใจเราเวลาเราได้รับโจทย์ยากๆมาอะไรเงี้ย
เขาก็ส่งให้เรา
เฮ้ยเขานอน เราซ้อมคนเดียว
นะแล้วก็ติดตามนุกช่องทางไหนบ้างเผื่อแฟน
ครับ
FC
ก็ฝากพี่ FC ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนุกธนดลนะฮะก็ Facebook นะครับ นุกธนดลเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับตอนนี้นุกกำลังทำ YouTube อยู่เป็น
เอา
YouTube สไตล์
ฝากไปเลย
ฟรีสไตล์นะฮะ
ครับผม
YouTube ชื่อว่าธนดล Channel ใช่ไหม
เดี๋ยวของเราด้วยเนี่ย
มันมีหลายช่องก็เลยลืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อ่ะพูดพร้อมกัน1 2 3
มีช่องเพลงด้วยช่องเพลงอะไรช่องเพลง ธนดล Official
เออ
นุกธนดล Official อันนี้คือช่องเพลง
คนละเชี่ยวสองเชี่ยวเนาะ แต่ว่าน่ารักดีนะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณมากครับนุ๊กธนดลคร
ขอบคุณครับพี่ตันครับขอบคุณทุกคนครัับ
บ และณช่วง